หัวครก เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ปีนี้ติดลูกค่อนข้างเยอะนะครับ รู้ละ ว่าทำไมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ถึงแพง เพราะการกระเทาะ เปลือก เพื่อเอาเม็ดข้างในมาคั่วนะครับ ทำได้ยากมากนะครับ ถ้าไม่ชำนาญ แต่เราก็มีวิธี ที่จะเอามันออกมา ปีนี้นะครับ ติดลูก ค่อนข้างเยอะนะครับ กำลังเป็นดอก นะ ที่ ติดเม็ดแล้วก็มีนะครับ นี่นะฮะดอกและเม็ดนะครับ มีเจ้าของนะครับ มดดำ แฝงเม็ดมะม่วงนะครับ พบกันที่ทุ่งฝันตะวันรอน สวัสดีครับ